ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการชงกาแฟแบบ mokapot นะครับ ซึ่งเครื่อง mokapot นี้ครับก็ทำงานโดยการใช้แรงดันน้ำร้อนนะฮะแรงดันน้ำจากกานะครับ ดันน้ำกาแฟนะครับ ขึ้นมาพักไว้บนกานี้นะครับ ซึ่งไอตัวกานี้ก็มีหลายขนาดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เลือก เลือกใช้เอานะครับ ครับก็ วันนี้นะครับผมใช้ กาแฟที่จะมาใช้คือเป็นตัวเอสเปรสโซ่ blend นะครับของ Nancoff นะครับ ก็จะให้ความหอมความเข้มที่ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้าง อร่อยนะครับตัวนี้ครับ ครับก็มาบดเม็ดกาแฟนะครับ ซึ่ง ตัวกาแฟผมได้ทำการบดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ซึ่งในการบดนะครับสำหรับเครื่อง mokapot เราก็จะไม่บดให้ละเอียดจนเกินไปนะครับ หรือว่าหยาบจนเกินไปนะฮะนี่ฮะประมาณนี้นะครับ ประมาณน้ำตาลทรายขาวหรือว่าละเอียดกว่านิดหน่อยนะครับ เครื่องนะฮะตอนนี้ก็ นี่ฮะในส่วนเครื่องก็จะเป็นอยู่สามส่วนนะครับ จะมีส่วน โถด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็ตรงกลางก็จะมีกรวยไว้สำหรับใส่กาแฟนะครับนี่ฮะตรงนี้ใส่ด้านน้ำ กรวยนี้ใส่กาแฟ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีรูเล็กๆนะครับนี่ฮะมีรูเล็กๆไว้กรองกากกาแฟนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ฮะก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอากาแฟเทใส่ที่กรวยนะครับ แล้วก็เอามา ใส่ไว้นะครับ ปาดให้เรียบนะครับ ปาดให้เรียบ ครับนี่ฮะปาดเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ หรือไม่ก็เอา tamper นะฮะเอา tamper มา กดทับอีกทีนึงครับ ก็ได้นะฮะเกลี่ยก็ได้ หรือว่าจะไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ กดก็ได้ไม่กดก็ได้ เสร็จแล้วก็ปิด นะครับปิด ปิดให้สนิทเลย แล้วก็เอาไปตั้งกับ เตาไฟนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ จะเปิดฝาหรือไม่เปิดฝาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเวลามันน้ำมันเดือดน้ำมันพุ่งออกก็ต้องปิดไว้นะครับ ทิ้งไว้จนน้ำเดือดนะครับ สักพักจนน้ำเดือดปุ๊บเดี๋ยวนะครับ น้ำกาแฟก็จะไหล ถูกดันขึ้นมานะครับ ไหลออกมาพักไว้ด้านบนนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ อุ้ย นะครับ ครับพอสักพักจนเสียงเงียบนะครับเสียงเงียบปุ๊บแล้วก็ นะฮะเปิดดูเลยนะเนี่ยฮะคือเสร็จแล้วครับอันนี้คือเสร็จแล้วน้ำมันหมดแล้วนะครับ เราก็ได้น้ำกาแฟมาแล้วนะครับนี่นะฮะหอมๆนะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีพอดีนะครับแก้ว หอมฮะเข้มฮะหอมเข้มละมุนเลยนะครับตัวนี้ครับ อืมครับก็ดีฮะอร่อยเลยครับ ใครที่ยังไม่มีก็มาหาซื้อติดไว้ที่บ้านนะครับก็ ง่ายๆครับไม่ยากไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถชงได้กับไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สอะไรก็ได้นะฮะ มีกาแฟไว้สัก ซองนะครับก็ชงทานกินเองที่บ้านง่ายๆได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ